อุ้ยร้อยล้าน
เฮ้ยส้มตำร้อยล้าน
เราเราลองยูเทิร์นไปลองกินกันดูครับคุณผู้ชมครับนี่ตับมาเลยเนี่ยมันเขาพันไส้อ่อนมาด้วยอ๋อมันก็เป็นพวงเครื่องในเลยนี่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  ในขนาดเป็นเกาแดกเรายังต้องชิมครับ ได้ความนุ่มได้ความเด้งของไส้แล้วก็ขืน
ประกอบเอง
อืมนัวมากมีบักกอกด้วยแบบเราๆบ้านเราแบบเต็มร้อย
ไก่ดูฉ่ำครับย่างสดๆบนเตา นุ่มจัดไก่ยกนิ้วให้ครับ
นิ้วโป้ง
ไก่ย่างดีมาก
ไปครับเป็นไงพี่น้อง
อร่อยค่ะปลาร้ากำลังดีไม่ได้เค็มโดด มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรครับ
หมายเลขที่ออกเทินเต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 ินสี่สิบห้าบาทครับฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อยเด้อ
ตามร้านเจ๊พิศหน่อยนะคะน้ำปลาร้าเจ๊พิศส้มตำร้อยล้านติดตามเพจได้นะคะถ้าใครสนใจปลาร้าแซ่บๆนัวๆเย้